เอาละครับ สวัสดีทุกคน ผม REZiD นะ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Customer Support นะครับ ซึ่งก็ตามชื่อเกมนะครับ หน้าที่ของเราเนี่ยก็คือการทำหน้าที่เป็น Customer Support หรือก็คือคนที่จะคอยตอบคำถามสำหรับลูกค้าที่โทรมาสอบถามเรื่องเกี่ยวกับสิ่งต่างๆนะครับ เราก็ทำงานตามปกติครับ จนกระทั่งมีเหตุการณ์ที่ผิดปกติเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าในเกม Indie Horror แบบนี้เนี่ย <laughs> เหตุการณ์ผิดปกติเนี่ยมันก็คงจะธรรมดาไม่ได้อะนะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยมีถึง สาม ending นะครับ แน่นอนว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะเล่น ending มันทั้งหมดอะนะ เพิ่งสังเกตเห็นว่ามีพ่อหนุ่มคนหนึ่งยืนอยู่ในร้านด้วยนะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะว่าในเกมนี้เขารับหน้าที่เป็นอะไรนะครับ โอเคนะครับ เนื้อหาในเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็ไปรับชมพร้อมกันครับ ไปฮะ ลุย let's go อืม โอ้โห ไม่มีอะไรเลย กดเข้ามาปุ๊บเริ่มเลย ไปรับสายโทรศัพท์ ผมขออนุญาตลดเสียงนิดนึงนะ คือเกมเนี่ย มันไม่สามารถลดเสียงได้ในเกมนะ ผมต้องไปลดเสียงจากใน Windows เลยนะ เออ ก็อย่างว่าครับเกมอินดี้ ฮัลโหลครับ
เฮ้ย คุณนั่นเองอ่ะ
ผู้จัดการผู้จัดการโทรมา
ฉันต้องการให้นายเนี่ยทำในสิ่งที่นายถนัด นายเนี่ยจะต้องทำหน้าที่เป็น Customer Support สำหรับคืนนี้โอเคไหม เพราะว่านายเนี่ยเป็นคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดแล้วที่เรามีอยู่ เพราะงั้นแล้วเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรอกใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอก ผมน่าจะควบคุมได้อยู่แหละ
โอ้เยี่ยมเลย นายก็ทำอะไรไปตามปกติอะนะ ในระหว่างที่รอสายที่จะโทรเข้ามาสอบถาม เดี๋ยวฉันจะโทรมาใหม่ตอนเช้า
แน่นอนครับ ไปทำความสะอาดพื้น เอ้า ผมไม่ได้เป็น Customer Support แบบคอยตอบคำถามลูกค้าอย่างเดียวเหรอ ต้องทำความสะอาดพื้นด้วย โอ้ my god โห ดูจากคราบที่กระจกแล้วน่าจะเราน่าจะต้องเช็ดกระจกด้วยเนี่ย ไม่ใช่แค่ไอ้นี่หรอก ไม่ใช่แค่ทำความสะอาดอย่างเดียวหรอก นี่แน่เลย ไม่ใช่ นี่ที่เช็ดกระจก อ๋อเจอแล้ว อ่ะ ทีเดียวหายเลยแบบนี้ก็โอเค เยี่ยม จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ <laughs> เราเล่นเกมสยองขวัญอะไรแบบนี้มันควรจะเป็นแค่ส่วนเสริมนะ โอเค แล้วไงต่อ เออโอเคมีคนโทรมาละ เย้สายแรกของเราครับ มาดูซิเขาทำงานกันยังไง K-Tech Customer Support ครับ มีอะไรให้ช่วยครับผม
ฉันเพิ่งซื้อเมาส์ไปตัวหนึ่งวันนี้ แล้วก็มันมันใช้งานไม่ได้อะ
คุณเอาไปเสียบกับช่อง พี เอส สอง หรือว่าเป็นช่อง ยู เอส บี ครับ พี เอส สอง ว่ะ <laughs> โห เก่ามาก
ฉันคิดว่าน่าจะเป็น ยู เอส บี นะ แต่ว่า cursor มันไม่ขยับเลยอ่ะ พังหรือเปล่าเนี่ย
ลองเสียบช่องอื่นดูไหมครับ หรือไม่ก็ลอง restart คอมดูอ่ะ
อ่าฮะ ลองแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วทำไงอ่ะ ไปคืนได้ไหม
อ๋อ ได้ ได้อยู่แล้วครับ เอาไปเสร็จแล้วก็กล่องมาด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนอันใหม่ให้ หรือว่าจะให้เป็นเครดิตของทางร้านก็ได้เหมือนกัน
โอ้เยี่ยมเลย แล้วจะต้องโทรไปบอกก่อนหรือเปล่า หรือว่ามาหาได้เลย
อ๋อมาได้เลยครับตอนไหนก็ได้
โอเค ขอบคุณมากพวก
ไม่มีปัญหาครับผม หน้าที่ต่อไปของเราคือ restock shelf Customer Service ก็จะประมาณนี้ครับ ลูกค้าก็จะโทรมาถามปัญหาเรานะครับ เราก็ทำการตอบเขานี่แหละครับแค่นี้ เออเอ๊ะนี่ไง อ่าโอเคครับ หน้าที่ต่อไปของเราคือทำการ restock ของ โอเคครับ ครบละ หมดแล้วนี่โอ้โอเค สายเข้า K-Tech Customer Support ครับ มีอะไรช่วยครับผม
เฮ้ยวิทยุพกพาของฉันมันเหมือนจะมีปัญหาแปลกๆอ่ะ
ปัญหาแบบไหนครับ มันไม่ดีหรือว่ามันเปิดไม่ติดหรือเปล่าครับ
มันเปิดติดแต่ว่ามันเหมือนจะรับสัญญาณอะไรไม่ได้เลยอะมันมีแต่เสียงสา
อืม น่าจะเป็นที่เสาอากาศนะครับ ลองดึงออกมาให้มันเต็มที่แล้วก็ลอง แล้วก็ทำให้มั่นใจนะครับ ว่าไม่ได้อยู่ใกล้อะไรที่มันเป็นเหล็กอะ
อืมโอเค เดี๋ยวลองดูนะ ถ้าเกิดว่ามันไม่ work เดี๋ยวจะโทรกลับมาใหม่
อ๋อได้ได้เลยครับ โอเคครับ ระหว่างรอสายก็เดี๋ยวเราเอาถุงขยะมาเก็บขยะ อือหือ โอเค โอ้โอเค ขอตัวกลับมาละ K-Tech Customer Support ครับ มีอะไรช่วยครับผม เอ้าไม่ใช่คนเมื่อกี้ฮะ
สวัสดีอ่าที่ร้านมี floppy disk holder บ้างไหมครับที่เป็นพลาสติก
โอ้โห floppy disk holder โคตรเก่าอ่ะ ผมเองยังเกิดไม่ทันอ่ะ อ่ามีครับผม อยู่ที่กำแพงด้านหลังใกล้ๆกับโซนคีย์บอร์ดนะครับ
โอ้เยี่ยมเลยงั้นเดี๋ยวผมไปซื้อในวันพรุ่งนี้นะครับขอบคุณ
อ๋อ แน่นอนครับผม อ่า โอเค เฮ้ย มีลูกมีลูกค้าโทรมาเช็คสินค้าปะเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะมาซื้อเยี่ยมเลย อันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากของการขายของนะครับ อ้าวโห โทรมาแก คนโทรมาไม่หยุดคืนนี้ K-Tech Support <laughs> K-Tech Customer Support ครับผม มีอะไรช่วยครับ เฮ้ย กลับมาแล้ววะ
เฮ้ยนี่ฉันเองนะมันยังไม่ทำงานเลยอะแต่ว่าทุกอย่างก็ดูโอเคดีนะ
หมายถึงว่าเครื่องก็ยังปกติแต่ว่ามันใช้งานไม่ได้ อ่า อืม โอเคครับ มันอาจจะเป็นที่ tuner แล้วล่ะ ถ้างั้น ลองปรับ tuner ขึ้นลงช้าๆดูครับ บางทีมันอาจจะติดหรือว่ามันหลุด
เข้าใจละเดี๋ยวจะลองดูนะ
รุ่นมันอาจจะเป็นรุ่นเก่าไปสักหน่อยอะครับ เพราะงั้นแล้วมันก็เลยอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้บ้างอยู่
อืมขอบคุณมากเลย
ไม่มีปัญหาครับผม คนเก่าๆกับของเก่าๆ เฮ้ย ขอร้องล่ะ อ๋อ ไม่ได้วางสายเผลอพูดไป อ่ะโอเค เอาขยะไปทิ้งครับ แล้วคือแบบเผลอบ่นออกมาก่อนที่จะวางสายอ่ะ เขาได้ยินหมดอ่ะ โอ้ยโทรมาอีกแล้ว K-Tech Customer Support ครับ มีอะไรช่วยครับผม
เอ่อที่ร้านมีเมาส์แพดที่แบบมีหมอนรองข้อมือบ้างไหมครับ
อ๋อมีครับ มีสีดำกับสีฟ้า อยู่ใกล้ๆกับเคาน์เตอร์ครับ
โอ้เยี่ยมเลย งั้นเดี๋ยวผมเข้ามาซื้อช่วงเช้านะครับ
ได้เลยครับ ไว้เจอกันครับผม โอเค มีลูกค้ามาซื้ออีกแล้ว คนโทรมาเยอะมากเลยอ่ะ แสดงว่าแบบขายดีอะเนี่ย เออ น่ากลัวชะมัดเช็ดกระจกเนี่ย ฮึบ อันนี้ไม่มี อย่าลืมนะครับ มันเป็นเกมสยองขวัญนะ ถ้ามัวเล่นเพลินเนี่ยเราอาจจะเผลอกาดตกได้โอ้ย มีคนโทรมาอีกแล้ว แหม K-Tech Sup <laughs> K-Tech Customer Support ครับ มีอะไรช่วยครับผม โอ้โห พูดคำนี้โคตรบ่อย
เฮ้ย เออคืออยากจะโทรมาบอกว่ามันทำงานแล้วล่ะ มันใช้งานได้แล้ว
เยี่ยมเลยครับ ดีใจที่ได้ยินแบบนั้น
นายพูดบางอย่างก่อนหน้านี้เกี่ยวกับคนแก่ที่ใช้เทคโนโลยีเก่าๆ ฉันจะบอกว่านายคิดผิดแล้ว
คุณอ่าอะไรนะครับ
นายควรจะระวังตัวเอาไว้มากกว่านี้นะ คราวหน้า
เอ่อ คุณได้ยินเหรอครับ ลูกค้าไปตอบ เอ่อ งั้นก็ขอให้เป็นคืนที่ดีครับ กูแม่งเอ๋ย เผลอพูดไป เผลอไปรำคาญลูกค้าเขาได้ยิน โอ้ย K-Tech Support มีอะไรช่วยไหมครับ
เฮ้ย เอ่อ ที่ร้านยังรับหิ้ว ไอ บี เอ็ม คีย์บอร์ดอยู่ไหมครับ
อ๋อครับ เอ่อ ยังมีอยู่ในคลังนิดหน่อย เอ่อ ลูกค้าจะต้องเข้ามาสอบถามเองหน้าร้านนะครับ อันเนี้ย
เยี่ยมเลย ขอบคุณครับ
แน่นอนครับผม เอาแล้ว เริ่มพูดไม่เต็มปากเต็มคำซะแล้ว <laughs> เหมือนจะพบเจอเรื่องไม่ดี อุ๊บ โทรมาไม่หยุดเลย โอ๊ย โทรมาอีกแล้วเนี่ย
ฉันกำลังมาที่ร้าน
เอออะไรนะ
นายช่วยฉันได้เยอะมากเลยคืนนี้ เพราะงั้นฉันก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะต้องมาเจอกันสักทีหนึ่ง
เฮ้ย เดี๋ยวคุณเป็นใครเนี่ย อ่ะ ไม่ตอบ killer วะ
ฉันคิดว่านายจะต้องชดใช้กับสิ่งที่นายทำเอาไว้
เอ้ย อันนี้ไม่ตลกเลยนะ
โอ้ ฉันก็ไม่ได้ตลก นายควรจะล็อกประตูนะ
เออผมจะโทรหาตำรวจ เก้าหนึ่งหนึ่ง โทรหาเก้าหนึ่งหนึ่ง ฮัลโหล นี่เก้าหนึ่งหนึ่งหรือเปล่า ไปตอบ
นายควรจะทำให้ดีกว่านั้นนะ
ฮะ เอ้าทำไมโทรติดฆาตกรแทนอ่ะ เฮ้ย ได้ยังไง
ฉันกำลังไป
ชิบหายละ ฉันกำลังตื่นตระหนก ฉันควรจะทำยังไงต่อไปดี วิ่ง ซ่อน อ่า ลองซ่อนดู ซ่อน ชิบหายละ ซ่อนที่ไหนอะ อุ้ยนั่นไงเห็นรถแล้ว มัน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 ขับเข้ามาจอดแล้วเนี่ย มันซ่อนไม่ได้ โอ้ไม่ เขากำลังจะเข้ามาแล้ว และเขาเห็นฉันแล้ว ฉันต้องไปซ่อน ซ่อนที่ไหน ไปที่ back room โอเค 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 โห มันจอดรถบังประตูทางออกแล้วอะ ซ่อนตรงนี้ อุ๊ย เปิดประตู มันมีแค่สองทางเท่านั้น เปิดประตู และจะไม่มีความเจ็บปวด หรือให้ฉันพังเข้าไป นายหนีไม่รอดแล้ว อย่ามายุ่งกับกู เลือกซะตอนนี้ นายมีเวลาสิบห้าวินาที ชิบหายแล้ว ใครจะเปิด กูถามจริง ถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริง ใครจะเปิด โอเค กู ไอ้เหี้ย มันซ่อนไม่ได้เลยเว้ย มันไม่มีที่ให้ซ่อนแล้ว มันเข้าไปในนี้ไม่ได้ เป็นการดิ้นรนที่โง่สิ้นดี มันเป็นประตูเหล็ก แกพังเข้ามาไม่ได้หรอกเว้ย งั้นดูนะ อุ๊ย ถามจริง My God <laughs> เฮ้ย ก็แค่เปิดประตู ก็จะตายอย่างไม่เจ็บปวดแล้วแท้ๆ ไม่ อย่ามายุ่งกับกู โอ้โหพูด แค่บ่นนิดเดียว มึงต้องฆ่าต้องแกล้งกันเลยติ ซ้ายเกินไปซะแล้ว อุ้ย โอเค <laughs> สึบ อืม สึบ อืม เขาค่อยเขาค่อยๆปาดเรานะ ending สามจากสาม painful ending โอเคครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ ending แรกเป็น ending ที่ผมเลือกเองนะ แสดงว่าถ้าเราเลือกหนีมันก็จะรอดใช่ไหม แต่ว่าเดี๋ยวเราลองไปเล่นแบบอีก ending หนึ่งที่เราเลือกที่จะเปิดประตูให้เขาดีกว่า อ่า เดี๋ยว ending หนีเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บไว้สุดท้ายนะครับ โอเค เปิดประตู หนึ่ง สอง สาม อืม ฉลาดดีนี่ไอ้หนุ่ม โอ้ <laughs> ทำไมกูตกใจเนี่ย ทั้งๆที่มันก็แค่วิ่งเข้ามาเอง ขวัญอ่อนจริงๆเลยเชียว Painless ending นะครับ จุดจบที่ไม่เจ็บปวด น่าเสียดายเนาะ ถ้ามันมีแบบ คือถ้ามันมี cutscene เนี่ยมันจะดีกว่านี้ครับ มีแค่เสียงผมว่ามันน้อยไปอ่ะ มันสื่อออกมาได้ไม่ค่อยดีเนาะ แต่อย่างว่าครับเกมอินดี้ แถมเล่นฟรีด้วยนะ <laughs> ผมคงบ่นอะไรเยอะไม่ได้นะ โอเคนะครับ มา ending สุดท้ายครับ คือเราเลือกจะหนีแทนที่จะซ่อน มา ดูซิจะเป็นยังไง run วิ่งหนี แต่เดี๋ยวเขาขับรถเข้ามานะ cutscene โหโคตรมืดอะวิ่งหนีวิ่งหนีเออโดนรถชนสรุปกูก็ตายอยู่ดี แม่งเอ้ย Hopeful ending จุดจบที่เต็มไปด้วยความหวัง ไม่เห็นจะเต็มไปด้วยความหวังยังไงสุดท้ายกูก็ตายอยู่ดี โอเคนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับเกม Customer Support นะ สนุกดีนะ เออ ผมว่าสนุกดีนะ ผมว่าเขาทำแบบ dialogue ต่างๆ ออกมาดีเลยนะ คือเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เน้น gameplay ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเขาไปเน้นที่เนื้อเรื่องกับพวกแบบบท dialogue คำพูดมากกว่านะครับ เอาจริงๆก็ถือว่าชอบนะ เออสื่ออารมณ์การทำงานเป็น Customer Support ออกมาได้ดีเลยนะ เพิ่มฉาก jump scare สักนิด เพิ่มเสียงบรรยากาศสักหน่อย เพิ่มแบบ scene build อารมณ์ให้มากกว่านี้สักนิดเนี่ย ผมว่าโอ้โหเกมนี้นี่จะดีขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแบบมันน้อยไปนิดหนึ่งนะครับ โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้คงต้องขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับคิดเห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เอาไว้ได้เหมือนเดิมนะฮะสำหรับคลิปต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะครับ ถ้าอยากรู้ก็กด subscribe เอาไว้รอลุ้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ